สวัสดีครับพี่พี่พบกับอาร์ตเช่นเคยครับแน่นอนพบกับอาร์ตต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดก่อนอื่นเลยครับอาร์ตฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้พี่ๆได้ชมกันสำหรับวันนี้อาร์ตจะพามาดู รถคันไหนนั้นนะคันนี้เลยพี่ สุลต่านนะสุลต่านเอเวอเรสต์ รุ่นสปอร์ตนะครับเป็นสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจราคาค่าตัวก็ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทณปัจจุบันนี้นะพี่ๆคันนี้เป็นสีดำนะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ระบบการขับขี่แบบเป็นระบบ Driver Assistance Technology เป็นระบบการขับขี่ของรุ่นไทเทเนียมนั่นเองเอามาใส่ทั้งหมดเลยนะพี่ๆมีอะไรบ้างก็มีในเรื่องของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ Adaptive Cruise Control มี ในส่วนของตัวระบบ Stop and Go Lane Centering Lane Keeping นะมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพามาดูทีละจุดทีละจุดเลยแน่นอนเครื่องยนต์ดูไปแล้วนะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับกล้องก็นี่เลยครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านหน้าและด้านข้าง มองรถได้รอบคันนะมองจากมุม Bird Eye View จากด้านบนเห็นรอบๆคันได้เลยนะครับพี่ๆและก็มีเรดาร์ด้านหน้านะครับในเรื่องของการทำงานระบบ Adaptive Cruise Control ระบบ Stop and Go นะสามารถใช้งานในเรื่องของระบบการขับขี่ตามรถคันด้านหน้าในในมลภาวะที่เป็นการขับขี่แบบรถติดนะครับคือไม่ได้ติดจ๋าไม่ได้จอดแต่ว่ามีการเคลื่อนตัวช้าๆพี่สามารถใช้โหมดแบบนี้ได้ ไม่เหนื่อยไม่เมื่อยแค่ประคองพวงมาลัยอย่างเดียวมันขับตามคันข้างหน้าเองเบรกตามคันข้างหน้าเองหรือฝนตกหนักๆนะครับพี่ๆทัศนวิสัยแย่นะหรือหมอกลงจัดๆพี่สามารถใช้โหมดตัวนี้จับรถคันด้านหน้าก็ได้นะ มันมีประโยชน์เยอะนะครับสำหรับโหมดตัวนี้แล้วก็ ADAS ด้านบน เป็นกล้องที่จับตัวเลนนะครับประคองรถให้เราอยู่ในเลน เมื่อเราเมื่อยล้ามีเกิดอาการเมื่อยล้านะครับขับรถออกจากเลนไปปุ๊บมันจะประคองรถให้เราเลยนะพร้อมจันแจ้งเตือนนี่คือ Driver Assistance Technology ที่มีมาให้พวกพี่ๆและเพิ่มหน้าจอด้านกลางอีก สิบสอง นิ้วเลยนะครับ ส่วนการแต่งสุลต่านเป็นยังไงมาอาจจะพามาดูเลยนะครับเปลี่ยนกระจังหน้าก่อนเลยอันดับแรกกระจังหน้าเป็นของ เลนดอนนะครับเป็นในส่วนของตัวบริษัทคิงคาที่เป็นกระจังหน้าแบบใหม่เป็นคล้ายๆแว่นตาเลยพี่ทำงานควบคู่กับไฟ C-Cam นะ เปิดตลอดติดตลอดรถ ที่เราเปิดกุญแจขึ้นมาทันทีนะเป็นไฟที่หล่อมากๆแล้วก็ดูค่อนข้างที่จะ กวนๆนิดนึงนะพี่ๆนะแล้วก็คันนี้เนี่ยเปลี่ยนชุดกระจังหน้าปกติเปลี่ยนไปแล้วนะแล้วก็ใส่ชุดสเกิร์ตสเกิร์ตตัวนี้เป็นของ เอ เค ซี นะครับ เอ เค ซี เนี่ยเขาจะกินไม่ลึกมากนะเขาจะกินเพียงแค่ครอบ แค่ฉายด้านล่างนะครับไม่ได้ครอบเยอะนะฮะแล้วก็มีในส่วนของตัว เป็นเวอร์ชันที่สองด้วยตัวนี้นะไม่ใช่เวอร์ชันที่หนึ่งเวอร์ชันสองเนี่ยก็จะดูมิติรถมันดู หล่อมากยิ่งขึ้นนะและทำให้รถดูเตี้ยมากขึ้นนั่นเองครับส่วนด้านข้างเดี๋ยวจะพาไปดูด้านข้างพี่ๆ ด้านข้างนะชุดโหลดนะครับก็สุลต่านแน่นอนก็ต้องมีการโหลดด้วยชุดโหลดอันนี้ก็เป็นชุดโหลดของ Profender นะเป็นชุดตัวท็อปเลยนะครับที่พี่สามารถเลือกได้จะเป็นตัว Monotube ตัว Queen Series ตัว King Series หรือจะเป็นตัวท็อปสุดอย่าง โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ก็ได้นะครับขึ้นอยู่ความต้องการเพราะตัว King Series หรือตัว โอ อี เอ็ม สองจุดห้า มีซับแท่งแยกปรับได้อีกแปดระดับนะครับที่เปลี่ยนก็มีปีกนกปรับองศาโช้คอัพสตั๊ดปรับเกลียวสปริงลูกหมากกันโคลงนะหรือ sway bar นั่นเองเปลี่ยนให้หมดเลยนะพี่ๆ แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กใหม่ขอบยี่สิบมีอยู่แล้วแต่ ยี่สิบ ตัวเดิมมันแค่ เจ็ดจุดห้า แต่ตัวนี้ เก้า นิ้วนะครับเพื่อขยายฐานล้อให้กว้างมากขึ้นนะแล้วรัดยางของโตโยต้าเป็นยางของญี่ปุ่นเลยนะครับเป็นยาง all terrain สามารถขับได้ทุกสภาพถนนเพื่อ feeling ในการขี่ที่ดีเงียบและก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนั่นเองครับพี่ๆแล้วก็นี่หัวใจหลักด้านในเลยครับสุลต่านต้องมีตัวนี้นะครับชุดเบรก custom นะเป็นเบรกชุดเบรก custom ก็คือ นำตัวเบรกตัวนี้นะครับมาเป็นคาลิเปอร์หก pot เปลี่ยนจากตัวเดิมที่เป็นสี่ pot นะครับทำให้การจับตัวเบรกเนี่ยดียิ่งขึ้น สมรรถนะการเบรกได้ดียิ่งขึ้นนะฮะทำงานดีกว่าเบรกได้เร็วกว่านะครับสามารถตอบสนองการขับขี่ได้ดีกว่านั่นเองครับพี่จานหน้าก็ สี่ร้อยห้า มิลจานหลัง สี่ร้อย มิลนั่นเองนะครับพี่ครับ ด้วยความที่เป็นสีดำนะแนะนำเลยนะครับเคลือบแก้วนะหรือ wrap ฟิล์มใสแบบนี้จะดูฉ่ำเงาวาวมากเลยก็เพิ่มมิติแรงมาให้กับท่อคู่ออกด้านข้างเป็นของ เอช เค เอส นะครับพี่ๆเป็นของ Japan เช่นเดียวกันนะ Euro Five ก็ใช้ได้นะพี่ๆตอนนี้เขาทำมารองรับรถที่เป็นมาตรฐาน Euro Five แล้วที่ต่อจากตัว ดี พี เอฟ มานะต่อจากตัวท่อพักมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ใส่ให้มีเสียงมิตินุ่มๆฟังเร้าใจได้และด้านท้ายเสริมความหล่อแบบนี้เลยครับพี่ๆ ไฟท้ายไฟมีไฟคาดยาวแบบนี้เลยนะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับติดตลอดนะครับเมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์และเพิ่มในส่วนของตัวคำว่าเอเวอเรสต์ตรงนี้นะครับ สตาร์ทเครื่องไฟจะเป็นสีแดงเบรกเป็นแดงแดงแจ๋เลยนะครับว่าเวลาถอยก็เป็นสีขาวแล้วจะแปะคลิกลิงก์รีวิวให้เป็นเป็นคลิปนะครับแปะให้พี่ๆได้เห็นกันนะครับแล้วก็ไฟท้ายเป็น signature อยู่แล้วแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า wrap ฟิล์มนะเป็น wrap ฟิล์มเพื่อคุมโทนให้รถมันดูดูมันขึ้นครับพี่ๆยังไงพี่ๆหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันบาทไม่ได้ชุดแบบนี้นะเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับพี่อยากได้รถแบบนี้ติดต่ออาร์ตได้เลยนะครับอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งสามปีซ้อนด้วยเบอร์ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง โทรหาอาร์ตได้เลยครับอาร์ตมีมิติการตกแต่งรถแบบนี้ให้มากพี่มากกว่าหนึ่งร้อยรูปแบบนะครับและมีเจ้าหน้าที่เซ็นเอกสารให้พี่ไปถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะครับ และมีการดูแลให้นะพี่แค่คลิกลิงก์เข้ามาคุยกันพี่อยากได้รุ่นไหนอยากได้แบบไหนเดี๋ยวส่งเจ้าหน้าที่ไปเมื่อเจ้าหน้าที่ไปรับเอกสารเสร็จ รถได้แล้ว เราก็มาแต่งรถแบบนี้กันแต่งรถเสร็จแล้วอาร์ตก็มีบริการส่งมอบถึงบ้านบริการให้พี่ถึงที่เช่นเดียวกันหรือพี่จะมารับที่โชว์รูมก็ได้นะเพื่อรับบรรยากาศดีๆกับเซลล์ร้อยกว่าท่านที่โชว์รูมนี้นะครับพี่ๆสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาร์ตด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ให้พี่ได้ชมกันอีกนะครับคลิปหน้าจะมีรถคันไหนนั้นติดตามอาร์ตไว้ก่อนสำหรับวันนี้อาร์ตขอบคุณและสวัสดีครับ